สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันที่เจ็ดเมษายนครับสองห้าหกเจ็ดนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็จับคู่มาเจอกับท่านบางแก้วนะครับ อ่ะเปิดหมากกันขึ้นไปครับ วันนี้ก็เป็นการปะทะกันระหว่างม้าโยงขวากับม้าโยงขวานะครับอ่ะขึ้นขุนไปครับ ขุนวังนอกเราขุนวังไหนอ่ะเบี้ยบ่อพางครับโดดลงบ่อไปเลยนะครับปักเข้าไปนะครับ ตุนทิ่มใส่ม้าถอยหลังกลับครับกลับมาอยู่หลังขุนนะครับ ครับให้เขากินสองไปเลยนะครับ ถอยม้ากลับมาครับ เม็ดกินมาแล้วกินมากินกลับครับ ก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปก่อนนะครับจังหวะนี้ทิ่มม้านะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปอีกหนึ่งทีนะครับเสริมเม็ดขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นมาอ่าเอาโคนขึ้นไปก่อนก็ดีนะครับโคนขึ้นไปก่อน จังหวะต่อไปก็ เอาม้าขึ้นไปเลยนะครับ เบี้ยริมครับเบี้ยริมก่อนก็ได้ครับเบี้ยริมขึ้นไป จะได้ไม่ต้องเป็นภาวะพะวงนะครับเอาเรือมาใช้ได้นะครับอ่ะ เดินม้าขึ้นไปที่ตำแหน่ง ม้าซ้อนกันนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้แทงเบี้ยเข้ามานะครับใส่ม้าใส่โคนนะครับเราจะกินสองเลยนะครับโดนกดนะครับโดนกดในตำแหน่งนี้ก็ หลบขุนหนึ่งตานะครับด้วยความเกรงใจนะครับหลบไปก่อนนะครับ <coughs> ตาต่อไปก็เป็น โอ้โหแทงเข้ามาเลยนะครับเข้ามาก็กินครับนะครับ เอาเบี้ยกินเบี้ยเขาต้องเอาโคนมาแลกกับเรานะครับ เอาโคนมาแลกกับเราก็กินเลยครับนะครับ เอาเม็ดกินเข้าไปครับ มากินมาตำแหน่งนี้มากินมามากินมา มากินมามีตำแหน่งตาลุกนะครับแล้วโคนเราจะขาดนะครับก็ไม่กินครับหลบไปทางด้านด้านขวานะครับ ลงบ่อไปครับนะครับ จับเบี้ยในตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เอาม้ามาผูกครับม้ามาผูกตำแหน่งนี้ก็ อืม ถอย ถอยโคนกลับมาก็ดีนะครับนะครับ ถอยโคนกลับมาครับจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงนะครับตาลุกนะครับพอลุกแล้ว ขุนเราต้องมากลับมาผูกโคนต้องอยู่ตากดนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับ เอาเรือมาอีกลำนะครับโอ้โหคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับก็เป็นสายบุกพอสมควรนะครับ จะดึงขุนขึ้นมาฆ่าให้ได้นะครับประมาณนี้นะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ ก็ต้องขอประทานอภัยนะครับเมื่อวานก็วุ่นๆหน่อยครับวันเสาร์นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ สีขาวย่อเรือขึ้นมาหนึ่งตาก็จะสอนเรือหรือเปล่าครับไม่สนใจเอาเรือออกครับสอนเรือจริงๆด้วยนะครับ เอาเรือมาผูกโคนครับคู่ต่อสู้จะเอาม้ากินโคนนะครับ เอาม้ากินโคนแล้วก็จะกินโคนฟรีเรานะครับโหร้ายกาจมากครับขยับขุนเล่นครับสีขาว เอาเรือออกไปนะครับ จับเบี้ยนะครับจับเบี้ยจับม้านะครับ เราก็ต้องม้าตัวนี้เราก็ต้องผูกโคนอีกครับอืม เป็นภาระนะครับเป็นภาระ ต่อไปสีขาวเดินครับเรามาดูว่าสีขาวจะทำอะไรนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปสีขาวเดินนะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ ใช้ชื่อว่าบางแก้วนะครับก็น่าจะอยู่แถวบางแก้วหรือเปล่าครับนะครับ บางแก้วเขตบางนานะแถวบางนานะครับ คู่ต่อสู้นิ่งไปอยู่พอสมควรนะครับในจังหวะนี้นะครับ เอาม้ากินโคนเลยครับกินม้ากินกลับไม่โกงครับ ถอยม้ากลับมากินครับนะครับ ทิ่มใส่นะครับทิ่มใส่คู่ต่อสู้คิดผิดหรือเปล่าครับกินครับ เราเอาม้ากลับมากินแล้วเราเอาม้าผูกเรือในตัวนะครับโอ้เอาม้ามาลุกลุกก็กินครับ จังหวะนี้ก็โยกม้าครับขึ้นไปนะครับทางไหนเราจะกินนะครับ เอาโคนมาไล่กินครับกินเบี้ยริมไปหนึ่งทีครับปักเข้าไปนะครับรุกไปหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับในตำแหน่งนี้นะครับลุกเข้าไปครับ ถ้าขยับขุนมานะครับขยับขุนมาติดเรือเราจะเอาเรือนะครับมารุกกินโคนนะครับ นะครับถ้าขยับไปตาไม่ถูกต้องนะครับก็จะโดนลุกกินเรือนะครับ ตำแหน่งนี้ครับคู่ต่อสู้ก็ต้องใช้เวลาคิดอ่าฉีกออกไปเข้ามุมเลยนะครับ เราก็เอาเรือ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 ลุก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 เล่นเล่นหนึ่งทีนะครับถอยโคนกลับมาก่อนครับ กลับมาตั้งหลักนะครับ ถ้าเรามาลุกเลยเนี่ยก็เขาก็จะเอาขุนมาติดนะครับติดเรืออ่าหลบไปแล้วครับเอาเรือมากันไว้ก่อนนะครับ safety safety zone นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ พยายามจะขังเรือนะครับไม่ให้เรือออกแต่เรือก็ออกได้นะครับก็ไม่สนนะครับ อยู่ตากดนะครับ แต่ตอนนี้ยังกินหนมหวานได้อยู่นะครับขยับเรือออกมานะครับ สีขาวจะเอาโคนเปิดรุกหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เปิดรุกกินม้าครับเอาม้ากลับมาปิดนะครับ ปิดรุกในตัวนะครับจับโคนอีกหนึ่งต่างหาก คงต้องเอากลับมาที่เดิมนะครับโคนนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้กินม้าไปเลยดีกว่านะครับ กินเบี้ยริม อืมเบี้ยริมหรือกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จังหวะนี้ ไปครับขยับออกมาครับ ก็จะมีเสียงกงแก้งกงแก้งหน่อยนะครับพอดีแม่บ้านนะครับทำกับข้าวนะครับเอาโคนกินม้าแล้วก็เอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ เอาเรือมากดโคนก็ กลับมาเหมือนเดิมครับ ครับ ก็คงต้องป้องกันนะครับเพราะว่าการที่คู่ต่อสู้มีเรือสองลำนะครับ <coughs> ขยับเรือมากินเบี้ยมีเรือสองลำเนี่ย ก็เหมือนมีซามูไรสองเล่มนะครับเอาเรือผูกเบี้ยไว้นะครับกันนะครับ ต่างคนต่างฟันนะครับเราก็สามารถจนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอาวุธยังหนักอยู่นะครับแต่ถ้าเราสามารถต่อเรือได้หนึ่งลำนะครับก็ ก็ใสๆนะครับ นะครับขุนขึ้นมากันเบี้ยหงายนะครับ หงายไปเลยกินกันครับกินครับ ติดกินครับตอนนี้ก็ เอาเรือมาผูก คู่ต่อสู้ยืดยืดเรือนะครับยืดเรือก็ ลุกไปหนึ่งทีครับ ถ้าขาวกินเบี้ยนะครับเราจะเอาเรือรุกจน รุกจนเลยนะครับ คู่ต่อสู้กินไหมไม่กินนะครับไม่กินก็เอาเรือมากันไว้ก่อนครับ กันรุกนะครับพอรุกแล้วเอาเรือปิดก็กินเรือเราก็หงายได้นะครับ จังหวะนี้ครับหงายเบี้ยไปเลยครับ หงายเบี้ยไปให้กินสองไปเลยนะครับ เพราะว่า ต้องการแลกเรือนะครับออกไปหนึ่งลำนะครับจะได้เบาบางนะครับเดินเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยริมทางด้านขวามือนะครับก็ลุกเอาเรือโคนลุกไปก่อนครับ เป็นจุดอ่อนนะครับจับกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเอาเรือมากักไว้ก่อนครับ กันคลองนะครับไม่ให้สีขาวได้ออกนะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับนะครับ เอาเรือไปจับกินเบี้ยนะครับ ขยับเรือออกไปนะครับก็ ลุกไปหนึ่งทีครับขึ้นมาก็กินเบี้ยครับ ขุนหลบก็เอาโคนตามขึ้นไปนะครับ เอาเรือมากินเบี้ยต่อเรือไปเลยนะครับ เอาขุนไปผูกนะครับ ขยับขุนขึ้นมาก็ หงายเบี้ยครับ เราก็จะไล่แล้วนะครับ เอากินครับอ่าตอนนี้เราก็ไล่สิบหกนะครับ ขุนไปครับ ขยับเข้าไปอีกครับ เอาเบี้ยคัด กักไว้ครับ เอาเรืออืต้องเรือมากั้นคลองนะครับปิดจังหวะไปหนึ่งที่ครับไม่เป็นไรครับถอยหลังกลับมาลุกครับ จะทันหรือเปล่านะครับ ขุนติดครับ เอาเรือลุกไปหนึ่งที ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เอาขุนเข้าไปครับ เอา เอาเบี้ยลุกครับเอาเบี้ยลุกแล้วก็ยืดเรือหรือว่าเอาเบี้ยลุกต่อก็ได้ครับ นะครับ เอายืดเรือออกไปนะครับ ก็ทุกจนนะครับขอขอบคุณนะ